สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับ F-16 ของทัพอากาศไทยจะมาฝากทุกคนกัน เพราะได้มีลูกเพจคนหนึ่งเนี่ยได้ถามผมมาว่าคุณเจษตอนนี้เนี่ยผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับ F-16 ของทัพไทย แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าไอ้คำว่า F-16 MLU มันคืออะไรกันแน่เพราะปกติเนี่ยก็จะเคยได้ยินนะครับผมแต่ F-16A F-16B นะครับผมที่กองทัพไทยใช้อยู่หรือ F-16V รุ่นใหม่ล่าสุด หรืออาจจะได้ยินเป็นคำว่าบล็อกซึ่งก็หมายถึงรุ่นนะครับผมอย่าง F-16 บล็อก 70 บล็อก 50 บล็อก 52 อะไรแบบนี้ แต่ไอ้คำว่า MLU เนี่ยมันคืออะไรกันล่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไอ้คำว่า MLU เนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือชุดแต่งของ F-16 เนี่ยแหละ และต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่ชุดแต่งธรรมดา เพราะมันเนี่ยเป็นชุดแต่งที่เปลี่ยน F-16A กับ B ซึ่งเป็นรุ่นเก่ากึก ให้มีความทันสมัยเทียบเท่ากับอากาศยานรบในยุคปัจจุบันเลย และการยกเครื่อง F-16 ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นฝีมือของคนไทยด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ F-16 MLU กันดีกว่าว่ามันคืออะไรและมันอัปเกรดจากของเก่าด้านไหนบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เครื่องบินรบลำหนึ่งเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเป็นยุทโธปกรณ์นะครับผมที่มีราคาแพงมากๆลำละหลักพันล้าน เพราะฉะนั้นการจัดซื้อนะครับผมเครื่องบินฝูงหนึ่ง การเลือกเนี่ยยิ่งต้องละเอียดรอบคอบ ดูถึงความคุ้มค่านะครับผมและเทคโนโลยี เพราะมันจะต้องอยู่กับทัพอากาศของเราไปเนี่ยอีกหลายสิบปี แต่เทคโนโลยีทางการทหารยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก้าวกระโดดอย่างมากเลยนะครับ เทคโนโลยีในปีนี้กับอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะต่างกันอย่างลิบลับ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงกับเครื่องบินรบที่มีราคาแพงขนาดนั้น แล้วซื้อมาตั้งหลายพันล้านเนี่ยจะให้เปลี่ยนทุก 5 ปีเลยก็เป็นไปไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่แค่กองทัพไทย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่กองทัพต่างๆทั่วโลกก็ต้องรับมือเหมือนกัน โดยเฉพาะมหาอำนาจอย่างอเมริกาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบินที่อาจจะหลักหน่วยหรือหลักสิบ แต่อย่างอเมริกาเนี่ยเอาเข้ามาประจำการทีเนี่ยหลักร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ปัญหาเรื่องเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยก็คือการอัปเกรดเครื่องบินเก่าๆเหล่านั้นเนี่ยแหละ เจ้าชุดแต่ง MLU ที่ทัพไทยเราเอามาใช้กับ F-16 ของเราเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ MLU หรืออาจจะเรียกอีกชื่อว่า EMLU มันย่อมาจาก Enhanced Midlife Upgrade หรือแปลเป็นไทยว่าการอัปเกรดช่วงกลางอายุการใช้งานของมัน ซึ่งไอชุดอัปเกรดนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้อัปเกรดนะครับผม F-16A หรือ B ซึ่งเป็นบล็อก 10 บล็อก 15 เนี่ยให้กลายมาเป็นนะครับผม F-16 AM หรือ BM ซึ่งถ้าเทียบกับขีดความสามารถเนี่ยก็อาจจะเทียบเท่ากับ F-16 รุ่น C หรือ D ซึ่งเป็นบล็อก 50 หรือบล็อก 52 เลยนะครับ คือแน่นอนว่ามันเอาไปเทียบกับอากาศยานรุ่นใหม่ๆ อย่าง Gripen E หรือ F หรืออย่าง F-35 เนี่ยไม่ได้หรอกนะครับผมไม่ได้เลย แต่มันเนี่ยเป็นการยกระดับเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดของ F-16 รุ่นแรกอย่าง F-16A หรือ B ที่ถูกสร้างมาในช่วงปี 1980 กว่าเนี่ยให้มันมีขีดความสามารถทัดเทียมกับอากาศยานรบในยุคปัจจุบันที่ใช้เทคโนโลยีที่ไม่ได้ล้าสมัยนั่นเองนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดการอัปเกรดว่าไอ้รุ่น MLU เนี่ยมันดีกว่าเดิมตรงไหนบ้างเรามาดูที่มาของโครงการนี้กันหน่อยก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่า F-16 ของไทยเราเนี่ยนะครับผมซึ่งเป็น F-16A กับ B เนี่ยได้เคยผ่านการอัปเกรดมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับอย่างรุ่น ADF หรือ Air Defense Fighter ที่ถูกอัปเกรดมาจากสหรัฐนะครับผมซื้อมือ 2 มากับรุ่น OCU นะครับผมที่เป็นชุดอัปเกรดรุ่นเก่าโดยที่เจ้า MLU เนี่ยก็จัดว่าเป็นชุดอัปเกรดที่ใหม่ที่สุดของทอ.ไทยแล้วโดยที่โครงการอัปเกรดนี้เนี่ยนะครับผมได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายนปีพ.ศ. 2553 จากประกาศของ Defense Security Cooperation Agency หรือ DSCA ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยนะครับผมได้ขอความร่วมมือในรูปแบบนะครับผมของ FMS หรือ Foreign Military Sale ในระดับของรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับผมในการนะครับผมซื้อชุดอัปเกรดที่มีมูลค่านะครับผมประมาณ 540 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 17,145 ล้านบาทในเวลาตอนนั้นเพื่อทำการนะครับผมอัปเกรดเครื่อง F-16AB บล็อก 15 OCU จำนวน 18 ลำจากฝูงบิน 403 กองบินที่ 4 ตาคลีเพื่อให้นะครับผมกลายมาเป็นมาตรฐานของ F-16AM หรือ BM MLU เป็นการปรับปรุงครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนเครื่องบินรุ่นเก่าให้มีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่และเป็นกำลังหลักในการป้องกันอธิปไตยของประเทศไปอีกอย่างน้อย 18 ปีข้างหน้าก็คือคาดการณ์กันว่านะครับเจ้า F-16 MLU ลำนี้เนี่ยจะถูกใช้งานไปเรื่อยๆจนถึงช่วงปี 2580 เลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มปลดประจำการเพื่อหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 เข้ามาประจำการแทนนั่นเองนะครับโดยที่โครงการการอัปเกรด F-16AB ให้กลายมาเป็น MLU เนี่ยได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะครับผมระยะละ 6 เครื่องระหว่างช่วงปี 2554 จนถึง 2560 ซึ่งปัจจุบันเนี่ย F-16 ทั้ง 18 ลำเนี่ยนะครับก็ได้ถูกอัปเกรดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้มันเนี่ยมีอายุการใช้งานเพิ่มได้อีกลำละ 8,000 ชั่วโมงบินเลยทีเดียวซึ่งการอัปเกรดนี้เนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยนะครับแต่เราไม่ได้เอาเครื่องบินเนี่ยไปอัปเกรดที่สหรัฐอเมริกาแต่เป็นการนะครับผมที่เราซื้อชุดอัปเกรดเนี่ยมาติดตั้งใน F-16 ของเราเองซึ่งดำเนินการโดยบริษัทไทยนะครับผมอย่างบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดหรือ TAI ภายในโรงซ่อมบำรุงอากาศยานของกองทัพเองโดยใช้บุคลากรและช่างฝีมือชาวไทยทั้งหมดเลยแต่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของวิศวกรจาก Lockheed Martin และการควบคุมมาตรฐานจากหน่วยงาน DTMA ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาซึ่งการดำเนินการเช่นนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้เป็นเพียงแค่การช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ยังเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและพัฒนาขีดความสามารถด้านการซ่อมบำรุงอากาศยานให้กับบุคลากร ของทางไทยอีกด้วยนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยไอการอัปเกรด EMLU หรือ MLU เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างล่ะ หลักๆเลยเนี่ยนะครับ มันทำให้เทคโนโลยีโดยรวมนะครับผมของ F16AB OCU เนี่ยให้มันมีความทันสมัยเทียบเท่ากับ F16C และ D ซึ่งจะเน้นไปที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมอย่างเช่นเรดาร์มีการติดตั้งเรดาร์ใหม่นะครับผมจาก Northrop Grumman รุ่น AN/APG 68 V9 ซึ่งเป็นระบบเรดาร์ Pulse Doppler ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมมากๆนะครับผมทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิมถึง 296 กิโลเมตร และก็มีระบบสร้างภาพภาคพื้นดินที่มีความละเอียดสูงหรือ Synthetic Aperture Radar หรือ SAR นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยระบบในห้องนักบินเนี่ยนะครับผมก็ยังมีการอัปเกรดใน Glass Cockpit เนี่ยนะครับผมได้มีการเปลี่ยนการแสดงผลในห้องนักบินทั้งหมด เป็นระบบหน้าจอสีแบบดิจิทัล ที่ช่วยลดภาระงานของนักบินนะครับผมและมีการติดตั้งหมวกนักบินใหม่นะครับผมที่เป็น Mounted Display HUD และรวมไปถึงระบบ JHMCS หรือ Joint Helmet Mounted Cueing System ของ Boeing นะครับผมที่ทำให้นักบินเนี่ยสามารถล็อกเป้าหมายด้วยสายตาได้ครับ นอกจากนั้นในเรื่องของระบบอาวุธ สามารถรองรับอาวุธที่ทันสมัยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ BVR นะครับผมหรือ missile ยิงนอกระยะสายตา Beyond Visual Range เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับผม AMRAAM ไอเจ้าตระกูล AIM-120 เนี่ยที่มีระยะยิงกว่า 120 กิโลเมตร และอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยใกล้รุ่นใหม่ในตอนนั้นอย่าง IRIS-T รวมถึงการรองรับระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียมและเลเซอร์ยกตัวอย่างเช่น JDAM นะครับผมหรือ GBU 38 ก็ใช้งานบนเจ้า F16 MLU ได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลหรือระบบ Data Link ได้มีการนะครับผมติดตั้งระบบ Link 16 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการรบยุคใหม่ ระบบนี้เนี่ยช่วยทำให้ F16 เนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลทางยุทธวิธีนะครับผมกับเครื่องบินและหน่วยรบอื่นๆ ได้แบบเรียลไทม์ทำให้นักบินและผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับมีภาพรวมสถานการณ์รบสูงสุด และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การปฏิบัติการใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางของกองทัพอากาศด้วย แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผม Link 16 เนี่ยการใช้งานก็ค่อนข้างจะมีข้อจำกัด เมื่อเทียบกับ Data Link อื่น ๆ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังมีระบบป้องกันตนเองที่เป็นระบบ EW นะครับผมหรือ Electronic Warfare ได้มีการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Terma AN ALQ 213 และระบบปล่อยเป้าลวงของ BAE System นะครับผมรุ่น AN ALE 47 ที่สามารถทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ ที่จะช่วยนะครับผมเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบินในพื้นที่การรบ นอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบพิสูจน์ฝ่ายด้วยนะครับผมหรือ APX 113 Combined Interrogator and Transponder รองรับการพิสูจน์ฝ่ายเพื่อใช้งานในจรวดระยะนอกสายตาหรือพวก BVR นี่เนี่ยก็เป็นตัวอย่างชุดอัปเกรดหลักๆ ของเจ้า MLU แต่ถ้าเกิดพูดถึงนะครับผมอย่างอื่นอย่างเช่น เครื่องยนต์เนี่ยได้มีการเปลี่ยนไหมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องตัวเดิม ซึ่งโดยรวมเนี่ยเมื่อปรับปรุงแล้วเนี่ยนะครับผมทำให้มันเนี่ยมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับ F-16C หรือ D บล็อก 50 ของกองทัพอากาศสหรัฐเลยก็ว่าได้ ฟังดูแล้วนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ว้าวทันสมัยมากมายอะไรขนาดนั้น เมื่อเทียบกับนะครับผมเครื่องบินยุค 4.5 ลำอื่นๆ หรืออย่างกริปเป้นรุ่นใหม่ที่เราจะซื้ออย่างกริปเป้น EF เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าก็ยังเป็นคนละรุ่นคนละชั้นกัน แต่ไอการใส่ชุดแต่ง F-16 ดังกล่าวนี้เนี่ยมันก็ทำให้อายุการใช้งานของมันเนี่ยซึ่ง base เนี่ยมันคือ F-16AB ถึงแม้จะมีการอัปเกรดเป็นรุ่น OCU แต่มันก็มีความเก่าอยู่ดี ให้มันเนี่ยถูกยืดอายุการใช้งานได้อีกหลายพันชั่วโมง จนปีพ.ศ. 2580 กว่าเลย และเราก็เห็นแล้วว่ามันก็ยังคงปฏิบัติการได้ดีอยู่ในเหตุปะทะกับเขมรที่ผ่านมา ก็ต้องยกเครดิตนะครับผมให้เรื่องของระบบการชี้เป้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกอัปเกรดมาให้มีความทันสมัยขึ้นทำให้ประสิทธิภาพนะครับผมในการโจมตีภาคพื้นเนี่ยมันรุนแรงและร้ายกาจอย่างที่เราเห็นในข่าวเลยนั่นเองนะครับก็นี่แหละทุกคนเป็นเรื่องราวของ F-16 พร้อมชุดแต่ง MLU ทุกคนคิดกันว่าไงบ้างกับเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับคิดว่ามันเนี่ยจะยังสามารถใช้งานในปี 2580 ได้หรือไม่ หรือตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเก่าเกินไปจริง ๆ แล้วอาจจะต้องเป็นหน้าที่ของกริปเป้นล้วนๆ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขอแนะลาไปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือขาดตกบกพร่องตรงไหนผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ